สวัสดีครับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ
ชิงช้าสวรรค์ครับเวลาดีสี่โมงเย็นครับส้มแอนโนตประจำอยู่ตรงนี้ครับเอกลักษณ์ไทยคุณส้มนึกถึงอะไรบ้าง
<laughs>
เอ้ย
ทำอยู่เลยนะเนี่ย
เออรอยยิ้ม
ถูกต้อง
เขาบอกยิ้มหนึ่งครั้งใบหน้าจะเป็นสีชมพู
อ๋อเหรอคะ
ยิ้มสองครั้งแก้มจะเป็นสีแดง
โอ๊ยตายแล้ว
ถ้ายิ้มทั้งวันจะเป็นสีธัญญา นอกจากยิ้มแล้วเมื่อกี้เห็นไหมตอนที่เราสวัสดีครับ
ยิ้ม
อ้าวธรรมดา
อ่า
สวัสดีครับ
ของคนไทย
การไหว้
ใช่สวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ
เวลาเจอกันคนสมัยนี้บางทีการไหว้กันเนี่ยกระดากใจไม่ยอมไหว้กันซะแล้ว
โอ้โห
มันเพราะอะไรอ่ะ
วัยรุ่นสมัยนี้ใช่ไหมหรือว่าน้องๆเด็กๆจะรู้สึกเขินอายว่าอุ้ยต้องไหว้
ครับ แต่ผมเนี่ยเคืองคุณผู้ชมทางบ้าน
อ้าวทำไมอ่ะ
ดูรายการชิงช้าสวรรค์เวลาเรายกมือไหว้อยู่ทางบ้านทำไมไม่ไหว้ตอบนั่งกันเฉย
โอ้โห เขาไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
แหมใครจะไปนั่งไหว้ทีวีไม่ใช่ย่าส้ม
ทำไมฮะ
อ้าวถ้าย่าเลยนั่งไหว้ทีวีรายการข่าวตอนเช้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะย่าก็จะสวัสดีอือจ้าไกโอ
จริงเปล่า
ขนาดอื
คุณย่าย่าอายุเท่าไหร่แล้วคะ
แปดสิบสี่
แกหลงแล้วเหรอ
ไม่หลงแกลืม
<laughs>
ไม่ว่าจะเป็นการไหว้หรือว่าการยิ้มเนี่ยสิ่งที่เราพวกเราสามคนภูมิใจนะน้องๆที่มาแข่งในชิงช้าสวรรค์คอนเทสต์เห็นไหม
ครับ
อืม
เวลาที่คณะกรรมการแต่ละท่านเนี่ยให้คำแนะนำหรือว่าติชมเนี่ยเด็กๆทุกคนจะน่ารักมากๆเลยนะคะก็คือแบบ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
เออ
ะ
ค่ะ
เอ
ไม่ว่าครูบา
อ
รับ
อาจารย์จะว่าหรือว่าไม่ใช่ว่าหรอกก็เหมือนกับว่าติ
ไอ
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
พอบอกไอ้นี่มากไป ขอบคุณค่ะ
อ่าซึ่ง
อันนี้ดีแล้วขอบคุณค่ะเออดูน่ารัก
เนี่ยแหละเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะแล้วเราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าภูมิใจ น้องๆดูอยู่ก็นำไปปรับได้นะคะปรับปรุงเพราะว่าการไหว้นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของคนไทยเรานะคะไหว้ให้สวยงามค่ะมาถึงเรื่องราวของชิงช้าสวรรค์วันนี้นะคะก็แน่นอนที่สุดค่ะมีเรื่องราวของความสนุกสนานมาฝากคุณผู้ชมแน่ๆนะคะเราไปชมหนังตัวอย่างกันก่อนค่ะ
ครับ
วันนี้เราเตรียมวงดั้งเดิมของพวกเรามาเลยทีเดียว
เฮ้ย วงดั้งเดิมของวงกะลา
เฮ้ยอยากเห็นนะดิ
อยากเห็นอยากเห็น
เธอเธอหลายใจ รักใครหลายคน ฉันคงจะพุ่งชนตัวเธอ
พอล่วงแล้วมันน่าแค้นใจมาก พอเราล่วงปั๊บไอ้คนเมามาถึงเลยหนักเลงแล้วไอ้เท้ง
แล้วเพื่อนเพื่อนไม่ช่วยเลยเหรอ
ก็นี่ก็นี่แหละพอเราถูกกระทืบทีแล้วเพื่อนถึงมาช่วยไง อายอายเพื่อน ผมยืนคุณคิด จิตว่าเวโต๊ะถึง มองเห็นนางเอกลิเก นั่งอยู่ อยากเข้าไปหา เอามาเป็นคู่ โอแม่โฉมตรูสิเรียม อยากได้สิเรียมเอามาเป็นเมีย อยากเอามาคลอเคลีย
ไม่ใช่แมว
ช่างเชิดโชมงามประโลมใจยิ่งนางในใดในลาสวยหนักหนางดงามงามจริงโอแฟชั่นใจมันเหลือจากรักรักเธอรักเธอเพียงกลืนกินรักสุดตื่นเพียงจะกลืนเธอกิน
จึงอยากฆ่าผู้ชายให้ตายนะถ้าไม่รักก็บอกพี่ไทยก็หลอกพี่จีนก็หลอกกอดดี
โอ้โหเป็นยังไงบ้างคะและนั่นก็เป็นความสนุกสนานที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะเป็นน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะคราวนี้มาพบกับความสนุกแบบเต็มๆในช่วงแรกของเราแผงเทปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สินเจริญโอ้โห
สวยดังแสงจากสปอตไลท์ส่องแสงลงมาพร่างพรายสิเรียมเจ้าแม่บิวตี้
จะดีหรือไม่ดีเนี่ยสวยมาจากสปอตไลท์นี่มันดูยังไงอยู่นะ
มันเหมือนกับแสงไฟที่สาดส่องลงมาเมื่อไหร่ก็สว่าง
โดนสปอตไลท์พี่ก็ดำแล้วพี่ก็ต้องไปเข้า
สวย
beauty care
ก็นั่นไงถึงเปิดเป็นของตัวเองเลยไงพี่แอน พี่แอนเนี่ยรับอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ
แหม
วันนี้ที่จริงแล้วนะเราสามคนครับคุณผู้ชมจะเลิกจีบเธอไปตั้งนานแล้วแต่วันนี้เธอมาในชุดที่ทำให้เรารู้สึกว่าเธอต้องเราต้องกลับไปขอความรักเธออีกครั้งหนึ่ง
แหมเขาเรียกว่าชุดวัยรุ่นคุณเพราะว่าวันนี้ศิลปินที่เราเชิญมาเนี่ยนะโอ้โห แม่ก็ชอบลูกก็ชอบ คนก็ชอบกันทั้งนั้นเลย
พี่แอนพี่แอนก็อยู่ใกล้ชิดกับศิลปินวัยรุ่นขนาดนี้ตั้งเยอะอยู่แล้วพี่แอนจะต้องไปสนใจวัยรุ่นไหนอีก
อันนี้มันมันรุ่นไหนก็ไม่รู้พี่ไม่ออกเลย
โอ้โห
แต่ว่าวันนี้ศิลปินแหมคุณได้เห็นไปแล้ว
เขาคือวงกะลาครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห เตรียมเตรียมกะลามาเลยหรือ
สุดยอดมากๆเลย
เอาไว้พูดเล่นแล้วไปพบเลยดีกว่านะคะวงกะลาค่ะ
ครับ
เจ็บนี้มันลึก ลึกลงกลางใจซาบซึ้งเหลือเกินที่ให้ไว้ และกับความจริงใจที่ฉันมีนี่หรือ ความรักความหวังดี ตอบแทนฉันวันนี้ให้กันอย่างสาสมใจ ตอบแทนฉันวันนี้ให้กันอย่างสาสมใจ
ต้อนรับวงกะลาค่ะ และนี่คือคุณหนุ่มนะคะ
สวัสดีครับ
คุณโตค่ะ
สวัสดีครับ
คุณนุค่ะ
สวัสดีครับ
และคุณรุตค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
บอย
ครับ
บอยมักจะสะใจไปด้วยนะครับเวลาฟังเพลงของกะลาครับ
อินตาม
ใช่ครับครับ
เวลาที่เราเจอน้องๆที่เล่นเพลงร็อกแล้วก็มีความหนักแน่นแล้วก็เป็นงานที่มีคุณภาพแบบนี้เราจะยั้งใจไม่อยู่
ครับ
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้ออกเทปอีกหรือเปล่าพอเราเจอน้องเราที่ทำงานขึ้นมาเนี่ยเราก็ให้กำลังใจแล้วก็สนุกไปด้วยครับ
นี่เลยครับกะลาสามัญ
สามัญสามัญ
เป็นอัลบั้มที่เท่าไหร่แล้วดูก่อน
สี่ครับ
อัลบั้มที่สี่แล้ว
แล้วสามัญเนี่ยจะบอกอะไรกับคนฟังในชุดนี้ครับว่ากะลาสามัญคืออะไร
จริงๆแล้วด้วยเพลงด้วยเพลงของเราด้วยการใช้ชีวิตของเราจริงๆก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับสามัญก็เลยจะสื่ออย่างนี้
อายุเท่าไหร่กันคะถามได้ไหม
ได้ครับนี่
เอาคุณหนุ่มก่อนคุณหนุ่ม
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
โตยี่สิบสาม
โตยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
รุ่นยี่สิบสามใช่ไหม
นุอะคะ
นุ
นุยี่สิบห้า
นุยี่สิบห้า
อายุเยอะสุดเลยเนาะ แล้วแล้วแล้วตอนเด็กๆอย่างเงี้ยมีฉายาอะไรกันมาเพราะว่าอย่างสามคนพี่น้องอย่างเงี้ยอย่างบอยเขาก็จะมีฉายาน่ารักน่ารักเขา
ใช่ครับ
บอยจ้ำม่ำ
บอยจ้ำม่ำ
แอนแอนตึงเปรี้ยอย่างเงี้ย
บอย
เห็นไหมสมัยก่อนพี่โบราณโบราณเขาบอกว่าผู้หญิงตบแสดงว่า
ผู้หญิงรัก
สมัยโบราณทั้งสมัยนี้
ครับกระหน่ำตบโตให้คว่ำเลยครับ
ไม่เอาถามจริง
รักมากๆเลย
ถามจริงๆมีฉายาอะไรกันมาแบบว่า
ในวงมีฉายากัน
เออขำๆอะไรอย่างเงี้ยต้องมีแน่เลยเนี่ยมองหน้ากันอย่างเงี้ย
อาจารย์โตนี่มีเขาเยอะมาก
อาจารย์โต
ชื่ออาจารย์อาจารย์อาจารย์โต
อาจารย์สวัสดีสวัสดีอาจารย์สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขนาดนั้น
อาจารย์ฮะทำไมอาจารย์ได้ชื่ออาจารย์เป็นอาจารย์นะคะ
เรียกกัน
เขารอบรู้ไปซะทุกเรื่อง
สอนหนังสือไม่ใช่อาจารย์รอบรู้เรื่องอะไรบ้างหนุ่มอาจารย์อาจารย์โตเนี่ย
ทุกเรื่องครับคือเรื่องที่ไม่น่าจะรู้มันก็ดันรู้อย่างพูดเรื่องดาวนอกโลกอะไรเงี้ยฮะพูดดาว
เอาไปนั่นเลยเหรอ
ใช่ขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เขาไม่น่าจะรู้แต่เขาก็ตอบได้หมดรู้หมดเนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้เนี่ยมันเกิดไม่หรอกครับมั่ว
คือรู้จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่เรารู้ไว้ก่อนเพื่อให้เพื่อนมีความมั่นใจ
แล้วรู้รู้รู้ฉายาอะไรโตบอกหน่อยรู้ฉายาอะไร
เขา เพื่อนเพื่อนเรียกอะไร
ไอ้บังไอ้ไบไอ้บัง
บัง
บังไอ้ไบก็ได้ครับ
ไบด้วยเหรอครับ
เป็นเพราะว่าผมเป็นอิสลามครับแล้วเรียกเด็กๆอิสลามก็จะเรียกว่าไบ
ไบเหรอครับ
แล้วก็บังคำว่าบังนี้คือศาสนาอิสลามแปลว่าพี่ครับ
พี่อ๋อนี่เขา
แล้วไบอะคะ
ไบก็แบบเด็กๆคือแบบว่าอิสลามเขาแบบว่าตัวดำๆคิ้วหนาๆหน้าแขกๆก็แบบเป็นไบโพกผ้าหน้าตาประมาณนั้นนะครับก็เลยเรียกว่าไบไบไบ
หนูมีฉายาอะไรบ้าง
ก็จะมีอีกฉายานึง
ครับครับ
หมีดำครับ
หมีดำ
เพราะว่า
นั่นสมัยเรียนสมัย
ตอนสมัยเรียนเขาจะบอกว่าตัวอ้วนกว่านี้ครับแล้วก็ดำกว่านี้
ตาหนุ่มบ้างแล้ว
หนุ่มนะครับ
อ๋อหนุ่มเขาเล่นหนังหลายเรื่องครับนั้นเมื่อเมื่อทมินกินเนื้อคน
ไอ้นี่รอจ้องเลยนะรอยิงรอยิง
เป็นหนังที่พี่ชอบมากเพราะว่ามีบท love scene แล้วก็เข้านางเยอะมากๆเลยชอบโรแมนติกมาก
จริงเหรอ
เมื่อทมินกินเนื้อคน
จบเลยฉายานี่
ไม่ครับส่วนใหญ่เขาจะเรียกว่าชูสีอะไรเงี้ยชูสีสอง
อ๋อ
หน้าเขาจะเหมือนพี่ชูสี
หนุ่มหน้าตาดีเลยเหรอครับ
ว้าย
ที่จริงที่จริงแล้วนะครับน้องๆวงกลาเนี่ยผมแกล้งถามอย่างนั้นเองเหรอพี่แอน
อ้าว
ที่จริงอ่ะผมสามคนเนี่ยกับน้องวงกลาเนี่ยสนิทกัน
สนิทกัน
รุ่นเดียวกันแล้วเรียนกันมา
อ้าวจริงดิ
ผมมีหลักฐานที่ผมสามคนกับน้องวงกลาเนี่ยสีกันสนิทกัน
ไม่เชื่อหรอก
เชิญทีมงานครับนำหลักฐานสำคัญมาเลยครับข้างในนี้เป็นเอกสารลับด่วนที่สุดที่ผมจะบอกว่านี่คือสนิทและสีกันขณะนี้ครับ
โอ้โหเดี๋ยวก่อน ใครเป็นใครเนี่ย
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไงล่ะ
นี่ต้องเป็นหนุ่มแน่ๆผมพี่รู้ได้ไงรู้ป่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ครับ
เพราะว่าเสื้อขาวสุดเลยอะ
หมายความว่าหมายความว่าเสื้อผ้าเขาสะอาด
ขาวสุดเลยหนุ่มเสื้อหนุ่มน่ะ
ไหน โตลองบอกที่มีใครบ้างอีกครับ
อันนี้หนุ่มครับและนี่ผม
ครับ
นี่นุครับหมีดำหมีดำนี่พี่รุธครับ
พี่รุธเขาหล่อสุดเลยนะอ๋อใส่ชุดนักเรียนนี่แบบว่าอ้อๆเลยนะ
ไม่พี่รุธไม่เท่าไหร่ครับพี่ต้องดูไอ้นี่แอคใหญ่
โหนี่เป็นเพื่อนกันมายาวนานมากนะ
แต่อันนี้แบบว่า
กะเกิดเลย
ไม่เหมือนเลยนะเนี่ยแบบว่าคนละลุคเลยเนาะ
นี่เลย
นี่ตอนตอนนั้นนี่สมัยอยู่มอะไรกันบ้างนะครับ
ผมกับนุอยู่ม หก แล้วครับนี่อยู่ม สี่
นี่คือถ่ายหลังจากที่หมดคลาสของวิชาการงานพื้นฐานอาชีพ พอเรียนเสร็จร้อยมาลัยร้อยเสร็จแล้วก็ออกมาแอคท่าถ่ายรูปตรงหน้าห้องจำได้ไหมเฮ้ยเฮ้ยเกอจำได้ปะวะ เกอทำไม
และถ้าเกิดว่าคุณเป็นเพื่อนเขาจริงก็ต้องมีรูปคุณอยู่ในนี้ด้วยสิ
พี่แอน ถ้ามีรูปผมแล้วใครเป็นคนถ่าย
บอยก็เป็นคนถ่าย
ผมถ่ายบอยเดอะชัตเตอร์ครับ ใครก็รู้จักกัน
แอนว่าแฟนๆวงกะลาดูนี่โอ้โหปลื้มเลยนะพี่ๆนะอ้อๆกันทั้งนั้นเลย
ดูสิครับดูสิครับเชื่อเลยว่าตอนเรียนไม่มีใครตั้งใจเรียนสักคนแน่
สรุปว่าคุณซีจริงนะเนี่ย
ๆสีจริงผมเป็นคนถ่ายน้องๆเขา
และที่สำคัญเขาสี่คนเหนียวแน่นตั้งแต่เรียนหนังสือจนถึงทำงานด้วยกันนะครับ
ใช่ครับ
มิตรภาพที่มั่นคงมากครับ
เอาละค่ะแหมวันนี้กะลาก็มาเยือนแผงเทปเราก็ต้อง ตามธรรมเนียมใช่ไหมมีเพลงอะไรที่จะมาร้องกับสินเจริญเขาบ้าง เพลงอะไรคะใครตอบมา
อยากเกิดเป็นคนหลายใจครับ
ฮะ
อยากเกิดเป็นคนหลายใจ
ใช่ครับ
แบบพี่โตเลยครับ
โอ้โห จริงๆเลยเนี่ย
ปกติจะฟังแต่แบบว่าเป็นเวอร์ชันช้าๆแล้วโยกโยกครับพี่โกหน่อยเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพิเศษครับ
ครับ มีพิเศษยังไงครับ
พิเศษนะครับก็วันนี้เราเตรียม วงดั้งเดิมของพวกเรามาเลยทีเดียว
เฮ้ยวงดั้งเดิมของวง
เฮ้ยอยากเห็น
อยากเห็นอยากเห็น
อ้าว
ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวจัดให้เลยครับ
ไปจัดให้เลย
จัดให้เลย
ไหนล่ะครับ
ไหนครับวงดั้งเดิม
ครับพี่
เชื่อแล้วว่ะ
นี่เป็นเพื่อนเพื่อนวงกะลาเหรอเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จะเรียกยังไงดีวะน้องๆวงกะลาดั้งเดิม
น่าจะเป็นพี่นะ
ถ้าเขาเป็นเพื่อนวงกะลาจริงเขาก็รุ่นเดียวกับเราแหละครับพี่บ้านครับสวัสดีครับเพื่อนๆขอเสียงหน่อยครับ ผมรู้แล้วครับ พี่บอมไม่ใช่พี่ชายคนโตสินเจริญครับผมเจอพี่ชายคนโตของสินเจริญแล้วครับ ดูสิปะแป้งรอถ่ายจนแป้งเป็นเนื้อเดียวกันเลย
ตายแล้วเดี๋ยวคุณบอมเสียใจหมดนะเนี่ยโอ้โหเห็นอย่างนี้ก็งงเหมือนกันนะแล้วอย่างนี้มันมันจะออกมาร้องเป็นยังไงอะ
เป็นแนวยังไงได้เนี่ย
เป็นแนวเถิดเทิงปะปะอะไรนิดนึง
กะลาเถิดเทิง
กะลาเถิดเทิง
โอ้โห จ้าบจ้าบงั้นฟังเลยได้ไหม
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ๆเตรียมตัวด้านนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวฟังกัน
ให้รุ่นพี่เก็บตัวทางด้านนี้ก่อนเตรียมตัว
ใช่ครับ
เชิญครับพี่ครับเชิญครับ
พวกพี่ๆพร้อมกันยังครับ
พร้อมแล้วครับ
วงรุ่นพี่ผมก็พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับยอดเยี่ยมมาก
อ้าว
แต่ที่รักเธอก็ไม่เคยรักใคร ไม่เคยแบ่งหัวใจ ให้ใครได้สักคนแต่ในใจของเธอ ทำไมช่างวกวน มีใครอีกหลายคนซ่อนไว้ตั้งมากมายไม่เคยจะคิดเลยว่าเธอทำได้ลง กับคนที่มั่นคง ให้เธอยังหมดใจ ไม่มีใจเหลือเฟือ ไม่เผื่อใจให้ใคร เมื่อเธอว่าทิ้งไป มันทนไม่ได้เลยอยากเกิดเป็นคนหลายใจ รักใครที่ละลายคนไม่ต้องมาทุกทนเสียคนแทบเป็นแทบตายเกิดเป็นคนใจเดียว แล้วมันไม่มีความหมายอยากเป็นคนหลายใจเหมือนเธอ
สนุกสนานอีกแบบหนึ่งนะมันอีกอย่าง
มากครับผมคุณแอน ถึงแม้พี่คนเนี่ยถึงแม้พี่คนที่โหแกจะทานข้าวน้อยแต่สำหรับเสียงแกดีมากครับผม
อ่างั้นต้องขอบคุณให้พี่พักผ่อนก่อนนะคะขอบคุณค่ะ แล้วแล้ววันนี้เนี่ยหนุ่มแล้วก็วงกะลามีอะไรมาฝากมีเพลงอะไรมาฝากเราบ้าง
มีเพลงถ้าเธอหลายใจฮะเพลงนี้เป็น เอ็ม วี ตัวที่สามด้วยนะครับก็คือจริงๆแล้วเราเราไปชอบผู้หญิงคนหนึ่งที่สวยมากๆแต่ว่าเราไม่กล้าไปยุ่งกับเขาเพราะว่าเขาเป็นคนรักเดียวใจเดียว
เขามีแฟน
เขามีแฟนอยู่แล้วก็เลยเราถอยออกมาดีกว่า
แต่ถ้าเกิดเขาหลายใจเมื่อไหร่เนี่ย เรา
โดน
จีบแน่ๆ
งั้นวันนี้ก็จะมาร้องเพลงถ้าเธอหลายใจให้เราฟังกันใช่ไหมแต่ก่อนที่จะไปร้องเนี่ยอยากให้ฝาก
ใช่ครับ
อัลบั้มชุดนี้กับแฟนเพลงแฟนๆวงกะลานี่เยอะมาก
ฝากก็เร็วๆนี้เพื่อนๆคงได้ดูเล่นคอนเสิร์ตต่างจังหวัดนะฮะรักษาสุขภาพแล้วกันฝนตกบ่อย
ครับผม
เผื่อเก็บแรงไว้เจอกัน
ก็ต้องไปเชียร์กันด้วยเนาะบอกแบบนี้ก็คืออย่าลืมไปเชียร์กันเวลามีคอนเสิร์ตนะคะก็ต้องไปเห็นหน้าเห็นตาโบกไม้โบกมือกันหน่อยนะคะ
ใช่ครับ
ยังไงผมต้องไปเชียร์เพื่อนผมอยู่แล้ว
เอ้ย
ครับ
รุ่นเดียวกัน
ได้ได้ได้เลยได้เลยนะคะเอางั้นก็เป็นอันว่าวันนี้ก็จะมาร้องเพลงถ้าเธอหลายใจให้เราฟังกันปิดแผงเทปเราไปเลยนะคะต้องขอบคุณมากๆสำหรับสินเจริญด้วยแล้วเจอกันนะคะขอบคุณกะลาด้วยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเราไปฟังกันค่ะถ้าเธอหลายใจจากวงกะลา
ถ้าเธอหลายใจ รักใครหลายคน ฉันคงจะพุ่งชนตัวเธอ ถ้าเธอหลายใจ ฉันคงจะไม่ทนเพ้อ ก็อยากไปอ้อเออใกล้ชิดเธอ ก็เธอคือนางฟ้า ที่แสนดี เป็นกุลสตรีที่มีแฟนแล้ว น่าเสียดายที่สุด โอ้น่าเสียดาย ความน่ารักของเธอช่างเย้ายวนมันชวนให้ฉันนั้นใจ แตก อยากจะแยกเธอกับเขา ความน่ารักเธอทำให้ฉันเจ็บ เห็นเธอกับเขาแล้วมันเศร้า บอกตัวเองว่าไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย น่ากอดเหลือเกิน ห้ามใจให้ปลง คืนไม่ปลงก็คงบ้าตาย คิดถึงหน้าเธอ ทุกคืนคือสิ่งสุดท้าย ก็อยากไปนอนทำใจบนตักเธอก็เธอคือนางฟ้า ที่แสนดี เป็นกุลสตรีที่มีแฟนแล้ว น่าเสียดายที่สุด โอ้น่าเสียดาย ความน่ารักของเธอช่างเย้ายวนมันชวนให้ฉันนั้นใจ แตก อยากจะแย เธอกับเขา ความน่ารักเธอทำให้ฉันเจ็บ เห็นเธอกับเขาแล้วมันเศร้า บอกตัวเองว่าไม่เอา อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย อย่าไปยุ่งกับเขาเลย